สวัสดีและขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านนิยาย by กุหลาบแก้วค่ะ ก่อนรับฟังนิยายเสียงกุหลาบแก้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าไม่รบกวนมากจนเกินไปฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยจะขอบคุณมากเลยค่ะ ก่อนรับฟังนิยายเสียงเรื่องนางโจรปล้นรักกุหลาบแก้วขออนุญาตประชาสัมพันธ์ พื้นที่สำหรับการติดตามผลงานของกุหลาบแก้วสักครู่นะคะ หากนักฟังท่านใดสนใจอ่านนิยายในรูปแบบของ ebook สามารถเข้าไปได้ที่ mebmarket.com ค่ะ แล้วพิมพ์คำว่ากุหลาบแก้ว จะมีนิยายของกุหลาบแก้วหลายเรื่องให้เลือกอ่านกันเลย หากชอบเรื่องไหน ก็สามารถสนับสนุนดาวน์โหลดผลงานของกุหลาบแก้วได้นะคะ แต่ถ้าหากยังไม่แน่ใจสามารถโหลดตัวอย่างมาอ่านก่อนได้ค่ะ แนะนำและกล่าวทักทายกันพอหอมปากหอมคอแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มฟังนิยายเสียงเรื่องนางโจรปล้นรักตอนต่อไปกันเลยนะคะ นางโจรปล้นรักตอนที่ 20 ณภัสสูดลมหายใจให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ สิ่งที่ต้องการมากที่สุดในตอนนี้คือพลังที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง เพราะวันนี้เป็นวันที่เธอต้องให้คำตอบกับอนิรุทธอย่างไม่มีทางเลี่ยง แต่ละก้าวมันช่างทรมานหัวใจ เหมือนกับว่าระหว่างทางที่เดินนั้นเต็มไปด้วยหนามแหลม ตอนนี้ณภัสรู้สึกว่ากำลังเดินเข้าไปหาพญามัจจุราช อนิรุทธมองคนที่เดินมาอยู่ตรงหน้าของตนแล้วส่งยิ้มให้ เขาพอจะดูออกว่าเธอกำลังเครียด วันนี้คุณคงพร้อมที่จะให้คำตอบผมแล้วนะ ชายหนุ่มถามก่อนเมื่อเห็นว่าเธอไม่ยอมพูดเสียที ใช่ ก่อนที่จะตอบคำถาม หรือพูดอะไรก็ช่วยทำหน้าดีๆหน่อยได้ไหม ตอนนี้คุณทำหน้าเหมือนกับนักโทษประหารที่กำลังนั่งรอความตายแล้วก็หมดอาลัยตายอยากกับชีวิต เขาพูดติดตลก แล้วมันต่างกันตรงไหน ชีวิตของฉันตอนนี้ มันก็เหมือนอย่างที่คุณพูดนั่นแหละ คุณเองก็เหมือนมัจจุราชที่กำลังจะเอาชีวิตของฉันอยู่ พูดราวกับว่าผมเป็นปีศาจเสียอย่างนั้น เขาบ่น เมื่อเธอมองเขาในแง่ร้ายจนเกินไป คุณไม่ใช่ปีศาจ คุณเป็นเพียงแค่ผู้ชายที่มีข้อบกพร่องมากถึงมากที่สุดก็เท่านั้น ณภัสสวนยังอดไม่ได้ คุณกำลังด่าผม และผมขอแย้งนะ ผมไม่เห็นว่าตัวเองจะมีข้อบกพร่องตรงไหนเลย ออกจะเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ นี่คือข้อบกพร่องอย่างเห็นได้ชัด คุณมันเป็นพวกหลงตัวเอง ได้ทีเอาใหญ่เลยนะ เขาดักคอ ผมว่าเราอย่ามาเถียงกันเลยดีกว่า เข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน คุณตกลงว่าอย่างไร อนิรุทธเข้าประเด็นที่ต้องการทันที ฉันจะยอมรับข้อเสนอของคุณค่ะ หญิงสาวพูด ในขณะที่คนฟังยิ้มพอใจ คุณคิดถูกที่ยอมรับข้อเสนอของผม แต่ฉันมีข้อแม้ ถ้าคุณยอมรับสิ่งที่ฉันต้องการได้ ฉันจะทำตามข้อเสนอของคุณ ณภัทรพยายามไม่ให้เสียงสั่น คุณมีข้อต่อรองด้วยเหรอ ใช่ ไหนลองบอกผมมาซิว่ามีอะไรบ้าง เขาถามอย่างใจเย็น ข้อแรกฉันต้องการโฉนดที่ดินคืน ไม่มีปัญหา ผมจะคืนให้คุณทันทีที่คุณย้ายมาอยู่กับผม เขาพูดออกมาด้วยท่าทางสบายอกสบายใจเป็นที่สุด ข้อที่สอง ฉันไม่ต้องการเป็นเพียงแค่ผู้หญิงที่นั่งรอคุณอยู่บนเตียง เพราะนั่นหมายความว่ามันจะเป็นเพียงแค่นางบำเรอ ฉันจะไม่ยอมลดค่าของตัวเองแบบนั้น ณภัทรพูดอย่างหนักแน่น แล้วคุณต้องการอะไร ฉันต้องการได้รับการยอมรับจากสังคม ต้องการทะเบียนสมรส คุณต้องแต่งงานกับฉันอย่างถูกต้องตามประเพณีและกฎหมาย ฉันต้องการเข้าไปในครอบครัวของคุณในฐานะภรรยาไม่ใช่นางบำเรอ คำพูดของเธอทำให้คนที่นั่งฟังอยู่เลิกคิ้วขึ้นมาเล็กน้อย จะว่าไปเขาเองก็ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน ไม่คิดว่ามันจะมากไปหน่อยเหรอ ไม่เลยค่ะ มันน้อยไปด้วยซ้ำ ณภัทรเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อย ถึงแม้จะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องและตัวเองก็เป็นรองเขาทุกอย่าง แต่เธอจะไม่ยอมลดศักดิ์ศรีของตัวเองให้มากไปกว่านี้อีกเด็ดขาด มีข้ออื่นอีกไหม อนิรุทธถามเพื่อจะได้ตัดสินใจทีเดียวไปเลย มี ว่ามาเลย คุณต้องการนอนกับฉันด้วยใช่ไหม ถึงได้ยื่นข้อเสนอบ้าๆแบบนี้ ใบหน้านภัสร้อนผ่าว ถึงจะอาย แต่ก็ต้องการความชัดเจนทุกอย่างเหมือนกัน ใช่ มันก็ต้องแบบนั้นอยู่แล้ว ถ้าไม่เป็นอย่างนั้น ผมจะอยากได้คุณมาทำไม แค่เดินควง นั่งสบตา มันไม่ใช่หรอกคุณ เขาตอบกลับหน้าทะเล้น ฉันจะยอมนอนกับคุณ แต่ก็เพียงแค่1 เดือนแรกหลังจากที่จดทะเบียนสมรสกันแล้วเท่านั้น เพราะฉันคิดว่าคุณอาจจะเบื่อ และฉันไม่ต้องการที่จะท้อง เพราะถ้าเกิดคุณเบื่อและขอหย่า ลูกจะกลายมาเป็นปัญหาของเราทันที ดังนั้นเราต้องคุมกันทั้งคู่ เพื่อป้องกันปัญหาที่จะตามมาภายหลัง นี่คุณไม่คิดว่ามันจะมากไปหน่อยเหรอ คราวนี้อนิรุทธชักหงุดหงิดกับข้อเสนอของเธอ คุณได้ชื่อว่าเป็นปีศาจสำหรับผู้หญิง คุณเปลี่ยนผู้หญิงบ่อยมากถึงมากที่สุด บางเดือนคุณเปลี่ยนผู้หญิงถึง3 คน ดังนั้น ฉันคิดว่าคุณคงจะเป็นคนขี้เบื่อ และฉันคงจะเป็นสิ่งที่น่าเบื่อสำหรับคุณในไม่ช้า รู้ดีจังนะว่าไหม อนิรุทธประชด มันเป็นข้อมูลที่หาได้ไม่ยากนี่คะ และรู้ไหมว่าตัวเองกำลังสร้างเงื่อนไขที่ไม่เข้าท่า น้ำเสียงของเขาเข้มขึ้นเล็กน้อย มันไม่ใช่เงื่อนไขค่ะ แต่ฉันกำลังต่อรองแลกจิตวิญญาณของตัวเอง ณภัสสบตาเขา คนอย่างอนิรุทธจะรู้อะไร แค่สิ่งที่ตัดสินใจทำลงไป เธอก็แทบจะไม่เหลืออะไรในชีวิตแล้ว ถ้าผมไม่ตกลงล่ะ เขาย้อนถาม ฉันคงทำอะไรไม่ได้ นอกจากทำใจและยอมปล่อยสมบัติชิ้นเดียวของพ่อกับแม่ไป เธอกัดฟันตอบออกมาด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ แต่แววตาแสนจะเจ็บปวด ไม่เป็นไร บางทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิด คุณอาจจะยอมนอนกับผมมากกว่านั้น อนิรุทธพูดออกมาอย่างมั่นใจ เขาจะทำให้เธอยอมและหลงใหลในตัวเขาให้ได้ มีข้อย่อยอีกข้อหนึ่งในข้อนี้ คือฉันจะยอมนอนกับคุณก็ต่อเมื่อ คุณนำเอกสารยืนยันความปลอดภัยมาให้ฉัน เอกสารอะไร ชายหนุ่มถาม ใบตรวจโรค ฉันต้องป้องกันตัวเอง และระหว่างที่เราอยู่ด้วยกัน คุณจะต้องสัญญาว่าจะไม่มีผู้หญิงอื่น มีอีกไหมข้อต่อรองของคุณ อนิรุทธแอบถอนหายใจ ฉันอยากรู้ว่านานแค่ไหน ฉันถึงจะเป็นอิสระจากพันธนาการครั้งนี้ จนกว่าผมจะเบื่อ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องพยายามทำตัวให้ผมเบื่อนะ เขารีบดักคอ คุณควรจะมีสัญญาระบุระยะเวลาของความสัมพันธ์ของเราสองคนให้ชัดเจน ไม่จำเป็น ก็ผมบอกแล้วว่าจะเขี่ยคุณทิ้งก็ต่อเมื่อเบื่อ และผมบอกไม่ได้ว่าผมจะเบื่อคุณเมื่อไหร่ บางทีอาจจะแค่เดือนสองเดือน บางทีอาจจะ3-4 ปี หรือไม่แน่ ผมก็อาจจะกักขังคุณไว้กับผมตลอดชีวิต อนิรุทธตอบแบบกวนๆกลับไป เป็นอันว่า เราได้ทำการตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ณภัสสรุปตัดบทต้องการให้จบโดยเร็วที่สุด ใช่ เรื่องแต่งงานผมจะดำเนินการให้เร็วที่สุด คุณเตรียมเอกสารให้พร้อม เพราะคุณคงต้องขอวีซ่าจากสถานทูตด้วย ทำไมต้องขอ ณภัสถาม ผมมีงานต้องรับผิดชอบอยู่มากนะคุณ ผมต้องกลับไปลอนดอน เพราะว่าญาติของผมมีภารกิจบางอย่างที่ต้องทำ ดังนั้นผมต้องเข้าไปดูแลงานที่นั่นจนกว่าเขาจะจัดการเรื่องต่างๆของตัวเองเสร็จเรียบร้อย และแน่นอนว่าผมจะไม่ยอมกลับไปคนเดียว คุณต้องไปกับผมในฐานะภรรยา ถ้าคุณต้องการที่จะให้สังคมยอมรับ คุณก็ต้องไปไหนมาไหนกับผมทุกที่ อนิรุทธย้ำชัดทุกคำ พร้อมเอ่ยต่อว่า ส่วนเรื่องแต่งงานรออีกไม่เกิน1 อาทิตย์ ตอนนี้ไปเข้าคอร์สเจ้าสาวแบบเร่งด่วนเตรียมไว้เลย เขาพูดอย่างอารมณ์ดี ไม่ต้องรีบก็ได้ ต้องรีบสิคุณ รู้ไหมผมอยากจะมีเมียจนเนื้อตัวสั่นไปหมดแล้ว ไม่ใช่แค่ตัวนะที่สั่น อย่างอื่นก็สั่นด้วย คุณนี่มันลามกที่สุด หญิงสาวต่อว่า ส่วนอนิรุทธหัวเราะ ผมหมายถึงหัวใจมันสั่น คุณคิดไปถึงไหน คุณนั่นแหละที่ลามก ผมยังไม่คิดอะไรเลย คุณคิดไปไกลมากเลยนะ เขาเริ่มล้อเลียนเมื่อได้โอกาส ฉันก็คิดแค่ใจสั่น ไม่ได้คิดไปมากกว่านี้ หญิงสาวรีบแก้ตัว จริงหรือ เขาทำเสียงล้อเลียน ยิ่งเห็นเธอหน้าแดงยิ่งชอบ จริงสิ แน่นะ คุณจะมาต่อเพลงกับฉันหรืออย่างไรคะ ก็มันอดไม่ได้ เวลาคุณเขินหรืออายคุณสวยมากรู้ไหม หน้าแดงๆของคุณนี่สวยจริงๆ ชายหนุ่มชมจากใจ ก่อนจะพูดอย่างจริงจังว่า ผมอยากจะขออะไรคุณสักอย่างได้ไหม เรื่องอะไรคะ ผมไม่อยากให้คุณเรียกชื่อเต็ม ผมเคยบอกแล้วว่าอยากให้คุณเรียกผมว่ารุจสั้นๆจะดีกว่า ทำไมต้องเรียกแบบนั้น เพราะคุณไม่ใช่คนอื่น แต่กำลังจะมาเป็นคนในครอบครัว จะมาเป็นภรรยาของผม แม่จ๋าและทุกคนเรียกผมว่ารุจกันทั้งนั้น ดังนั้นคุณก็ควรจะเรียกผมแบบเดียวกันกับพวกเขา แล้วบรรดาผู้หญิงของคุณล่ะ เรียกคุณว่าอย่างไร ณภัสถามเพราะอดไม่ได้ พอคิดถึงเรื่องผู้หญิงของเขาทีไร เธอก็หงุดหงิดขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุทุกครั้งไป ก็หลายอย่าง honey ที่รัก sweetheart ความจริงผมมีชื่อที่เพื่อนๆเรียกกันนะ คือออสการ์ แต่ว่าคุณจะมาเป็นเมียไม่ได้เป็นเพื่อน ดังนั้นเลยต้องตัดออกไป แล้วก็มีอีกหลายชื่อ เอาแบบนี้ไหม เพื่อไม่ให้เหมือนใคร พอเราแต่งงานกัน คุณก็เรียกผมว่าผัวจ๋าหรือไม่ก็สามีที่รักก็ดีนะ แหวะ อ้าว เป็นซะอย่างนั้น ผมยังไม่ได้ทันทำอะไรคุณเลย แพ้ท้องแล้วเหรอ เขาจงใจยั่วโมโห คุณนี่มัน ฉันคงต้องเป็นบ้าแน่ๆถ้าต้องอยู่กับคุณทั้งวัน ผมก็จะทำให้คุณเป็นบ้า แต่บ้ารักนะ จะทำให้คุณบ้ารักผมให้ได้ อย่าหวังอะไรให้มันมากนักเลย ฉันจะไม่มีวันรักคุณ คุณเองก็ไม่ได้จริงจังกับฉัน คุณยอมรับข้อเสนอก็เพราะอยากได้ฉันเป็นนางบำเรอเท่านั้น ไม่ได้รักฉัน ณภัสพูดด้วยน้ำเสียงที่ขมขื่น อนิรุทธทำอะไรไม่ค่อยถูกเมื่อได้ยินแบบนี้ ก็พอจะเข้าใจความรู้สึกของเธอ คงเจ็บปวดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองมากพอสมควรเลยทีเดียว อย่าคิดอะไรมาก อย่าคิดอะไรที่มันจะทำให้คุณไม่สบายใจ คิดในแง่ดีจะดีกว่า คิดสิ ว่าจะได้เอาโฉนดคืน แล้วก็ได้ผลาญผม ไปเรื่อยๆ คิดว่าผลาญเงินผมเล่นก็ได้นะ ผมไม่ว่าหรอก ฉันไม่มีทางคิดแบบนั้น เงินของคุณไม่ใช่เงินฉัน และฉันจะไม่ทำอย่างที่คุณพูดเด็ดขาด การแก้แค้นจะต้องไม่ใช่ผ่านเงิน เธอตอบเสียงเขียว เอาล่ะ เราตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ผมหวังว่าคุณจะไม่เปลี่ยนใจ เพราะถ้าเกิดคุณเปลี่ยนใจแล้วก็ ผมจะบีบคอคุณ คุณไม่ต้องกลัวว่าฉันจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ เหยื่อที่ยอมเดินตรงเข้ามาหาราชสีห์ ย่อมแสดงว่ามันตั้งใจเอาไว้แล้วว่าพร้อมที่จะตาย พูดได้ดี ขอให้เป็นแบบที่พูดจริงๆก็แล้วกัน เขาย้ำอีกเสียงเข้ม ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวไปทำงานก่อน ณภัทรตัดบท เพราะถ้าคุยกับเขานานกว่านี้ เธอได้เสียสติแน่ ตามสบายเลยว่าที่เมีย แต่กลางวันและตอนเย็นต้องไปกินข้าวด้วยกันนะ วันนี้กลางวันดิฉันนัดกินข้าวกับคนอื่นไว้แล้วค่ะ ถ้าเป็นไอ้หน้าจืดคนนั้นขอสั่งห้าม อนิรุทธเสียงดังฟังชัดขึ้นมาทันที คุณห้ามฉันไม่ได้ และฉันจะไม่ทำตามคำสั่ง ถ้าคำสั่งนั้นไม่มีเหตุผลมากพอ เธอโต้ตอบอย่างไม่เกรงกลัว อนิรุทธมองสบตาคู่หวานอย่างท้าทาย ห้ามได้สิ ผมต้องห้ามคุณได้แน่ คุณเป็นว่าที่เมียของผม ก็ยังคงเป็นแค่ว่าที่ยังไม่ได้เป็นเมียค่ะ เธอสวนกลับ ก่อนที่จะเดินออกไปจากห้องทำงาน โดยไม่สนใจว่าคำพูดนั้นจะทำให้อีกฝ่ายขุ่นเคืองใจมากแค่ไหน นางโจรปล้นรักตอนที่ 21 อนิรุทธเดินออกมาจากห้องทำงาน หลังจากที่ณภัทรเดินออกไปแล้วไม่ถึง2 นาที เขาสอดสายสายตามองหาแล้วก็ได้เห็นว่าเธอกำลังส่งเอกสารให้กับพนักงานอีกคนอยู่ ทันใดนั้นความคิดบางอย่างก็แล่นเข้ามาในหัว ชายหนุ่มเดินมาหยุดยืนข้างๆ พร้อมทั้งใช้วงแขนของตัวเองโอบไหล่ของณภัทรไว้อย่างจงใจ แต่ก่อนที่อีกฝ่ายจะพูดอะไร อนิรุทธก็ชิงตัดหน้าพูดออกมาก่อน พนักงานทุกคนฟังทางนี้นะ ผมมีข่าวดีจะประกาศให้ทุกคนได้ทราบพร้อมๆกัน เสียงของเขาดังขึ้น พร้อมรอยยิ้มที่เต็มใบหน้า ผมกำลังจะแต่งงาน และคนที่ผมจะแต่งงานด้วยคือผู้หญิงคนนี้ พวกคุณคงรู้จักกันดีใช่ไหม คำพูดของเขาเรียกความสนใจให้กับพนักงานที่อยู่แถวนั้นแทบทุกคน สายตาทุกคู่หันมามองที่ณภัทรเป็นจุดเดียว มันทำให้คนที่ถูกมองเริ่มทำอะไรไม่ถูก ร่วมแสดงความยินดีและดีใจกับผมด้วยนะครับ อนิรุทธพูดออกมาด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม สักพัก คนที่อยู่แถวนั้นก็กรูกันเข้ามาแสดงความยินดีกับณภัทรหลังจากที่หายงง ในขณะที่พนักงานหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความยินดี ทว่าอีกมุมหนึ่งของสำนักงาน ยังมีผู้ชายคนหนึ่งยืนมองเธอด้วยสายตาที่ผิดหวัง สินธรไม่คิดว่าตนจะได้รับฟังข่าวร้ายแบบไม่ทันตั้งตัวแบบนี้ ณภัทรมองสินธรที่ก้มหน้าก้มตาทำงานโดยที่ไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมามองเหมือนทุกครั้ง ปกติเขาไม่เคยเป็นแบบนี้ หญิงสาวยื่นเอกสารให้เขา เขาก็รับมาถือไว้ด้วยท่าทางที่นิ่งๆ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ผมแค่อกหัก ชายหนุ่มถอนหายใจก่อนที่จะพูดออกมาตรงๆ คุณทำให้ผมอกหักรู้ไหมฟ้า ผมรู้ดีว่าคุณคิดกับผมแค่เพื่อนร่วมงาน แต่มันก็อดคิดไม่ได้ว่าสักวันคุณจะมองผมเป็นมากกว่านั้น วันนี้ผมรู้แล้วว่าสิ่งที่คิดมันไม่มีทางเป็นไปได้เลย ฉันขอโทษ คุณไม่ต้องขอโทษ มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลย ความผิดของผมต่างหาก ผมน่าจะทำใจยอมรับมันตั้งแต่แรก ไม่ควรหวังอะไรให้มากนัก สินธรพยายามทำให้ตัวเองเข้มแข็ง เขาไม่อยากให้ณภัทรต้องมาเครียดไปด้วย แต่เรายังเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ณภัทรเอ่ยอย่างอ่อนโยน ชายหนุ่มยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย ณภัทรยังเป็นหญิงสาวที่แสนดีอยู่เสมอ ขอบคุณมากนะ คุณเป็นคนที่ดีกับผมมาตลอด แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นตลอดไปค่ะ สินธรยิ้ม ณภัทรเองก็ยิ้ม เป็นยิ้มที่เพื่อนยิ้มให้เพื่อนจากใจจริง คุณหญิงอนุชนาถตกใจไม่คิดว่าจะได้ยินเรื่องแบบนี้จากหลาน ถึงจะอยากให้อนิรุทธแต่งงานแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะรวดเร็วปานสายฟ้าแลบขนาดนี้ นี่พูดจริงหรือล้อยายเล่น คุณหญิงถามหลังจากที่ตั้งสติได้ โธ่แม่จ๋า ใครจะไปล้อเล่นกับเรื่องแบบนี้ได้ครับ ผมต้องการแต่งงานจริงๆ อนิรุทธพูดจริงจัง น้ำเสียงและท่าทางก็บอกว่าเอาจริง บอกได้ไหมว่าใครที่หลานอยากจะแต่งงานด้วย คุณหญิงถามอย่างใจเย็น แม่จ๋าลองเดาสิครับ คนที่ผมหลงไหล เขาพูดติดตลก หนูนภัสใช่ไหม ถูกต้องนะครับ อนิรุทธยิ้ม คุณยายช่างรู้ใจหลานชายคนนี้จริงๆ แต่แม่หนูนภัสจะยอมแต่งงานกับหลานเหรอ คุณหญิงค่อนข้างหนักใจ ต้องยอมสิครับ เราตกลงกันแล้ว อะไรจะเร็วขนาดนี้ ถึงแม้จะตกใจ แต่จะว่าไปเธอเองก็ชอบใจณภัทรอยู่เหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะความเรียบร้อย ยิ่งคุณวิชาชมณภัทรให้ฟังบ่อยๆ ก็พลอยทำให้ท่านชอบไปด้วย ผมมีวิธีของผมก็แล้วกันครับ ไม่ทราบว่าแม่จ๋าจะว่าอะไรไหม คือเธอไม่ได้ร่ำรวยอะไร และเป็นเพียงแค่พนักงานบริษัทของเราเท่านั้นเอง หลานแน่ใจแล้วใช่ไหม มั่นใจแน่ๆแล้วนะว่าอยากแต่งงานกับหนูนภัสจริงๆ คุณหญิงถามอีกครั้ง เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก มันหมายถึงคนสองคนที่ต้องมาใช้ชีวิตร่วมกัน สำหรับท่านการแต่งงานมันคือครอบครัว แน่ใจครับ แต่แม่จ๋ายังไม่ตอบคำถามของผมเลยว่าคิดอย่างไร รังเกียจเธอไหม ยายไม่เคยมองคนที่ฐานะ คนเราจะยากดีมีจนไม่สำคัญเท่ากับเป็นคนดีหรอก เท่าที่ได้ยินเรื่องของหนูนภัสมาก็พอจะรู้ว่าเป็นเด็กดีมากคนหนึ่ง แต่หลานจะรับครอบครัวของหนูนภัสได้หรอ คุณหญิงถามและเริ่มกังวล ไม่ต้องห่วงครับ คนพวกนั้นจะไม่มีทางมายุ่งกับผมหรือเธอได้อีก รู้ไหมครับพวกเขาทำอะไรกับฟ้าไว้บ้าง พูดจบอนิรุทธก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ผู้เป็นยายฟังโดยไม่ปิดบัง คุณหญิงถึงกับยกมือทาบอกเมื่อฟังจบ ไม่คิดว่าคนพวกนั้นจะร้ายกาจกับผู้หญิงตัวเล็กๆได้มากขนาดนี้ โถแม่คุณ แต่หลานเองก็ทำไม่ถูก หลานไม่ควรทำแบบนี้ หลานจะถูกมองไม่ดี ถ้าชอบแม่หนูนภัสจริงๆก็ควรหาทางอื่น ไม่ใช่บีบจนเขาไม่มีทางออก คนอื่นรู้ขึ้นมาหลานก็จะถูกมองเสียหายด้วย สิ่งที่เล่าทำให้นางสงสารนภัสมากไปกว่าเดิม ผมไม่สนหรอกครับว่าใครจะมองอย่างไร แต่ผมรู้ตัวดีว่าตัวเองเป็นอย่างไร ยายไม่คิดเลยว่าปกรณ์จะทำเรื่องที่ร้ายกาจแบบนั้น คุณหญิงเสียความรู้สึก ไม่คิดว่าผู้ชายที่เคยเห็นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย เมื่อโตขึ้นมาจะเป็นคนนิสัยแบบนี้ ความโลภครับที่ทำให้เป็นแบบนั้น ว่าแต่รุธแน่ใจแล้วเหรอ ว่าหลังจากแต่งงานคนพวกนั้นจะไม่มายุ่ง เท่าที่ยายเห็น ลูกสาวของปกรณ์ชอบหลานอยู่มาก สิ่งที่ท่านสังเกตได้ กวินิตาแสดงออกมาอย่างเปิดเผยเลยว่าคิดอย่างไรกับหลานชายท่าน ผมจะไม่ยอมให้คนพวกนั้นมาวุ่นวายครับ เรื่องกวินิตาแม่จ๋าเลิกคิดไปได้เลย ผมไม่มีทางสนใจผู้หญิงคนนั้น ไม่เคยสนใจเลยด้วยซ้ำ ต่างจากนภัสที่ผมสนใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราพบกัน แล้วรุธบอกกับหนูนภัสแบบนี้หรือเปล่า คุณหญิงถาม ไม่เห็นจำเป็นต้องบอกนี่ครับ ว่าแต่แม่จ๋าช่วยจัดการเรื่องแต่งงานให้ผมได้ไหม เขาโอบเอวผู้เป็นยายอย่างประจบ ทำไมจะไม่ได้ ยายจะทำให้เต็มที่เลยล่ะ พูดก็พูดเถอะนะ ยายชอบหนูนภัสมาตั้งแต่ได้ยินที่คุณวิชาพูดถึงแล้ว ยิ่งชอบมากขึ้นเมื่อได้เจอได้พูดคุย และชอบมากตอนที่รู้ว่าเธอตบรุธ อ้าว ยายชอบนะ แม่หนูนภัสยอมรับว่าตบหลาน แถมจะรับผิดชอบด้วยการลาออกด้วย แบบนี้แหละเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจ นภัสมือหนักมาก อนิรุทธบ่น เป็นยายจะไม่ทำแค่ตบหรอก ยายว่าเราเลิกพูดเรื่องนี้กันก่อนเถอะ รุธต้องไปบอกเรื่องนี้กับพ่อแม่ และต้องเตรียมตัวแล้ว สัก3 เดือนก็น่าจะเรียบร้อย คุณหญิงเริ่มวางแผน ในขณะที่หลานชายส่ายหน้า 3 เดือนผมตายแน่ อกแตกตายก่อนมีเมีย เรื่องแบบนี้ไม่ควรรีบร้อนนะรุธ คุณหญิงใจเย็น อาทิตย์หน้าเลยครับ งานไม่ต้องใหญ่มากนักหรอก ผมอยากให้เป็นงานที่มีแค่คนในครอบครัวเท่านั้น มีผม มีณภัทร มีแม่จ๋า มีพ่อแม่ของผม เท่านั้นพอแล้วครับ ทางฝั่งของณภัทร นอกจากญาติที่เป็นป้ากับลุงที่เห็นแก่ตัวพวกนั้นแล้ว เธอยังมีป้าอยู่อีกคน แต่ผมจะไม่ยอมให้ป้ากับลุงที่ทำร้ายเธอมาร่วมงานแน่ มันจะไม่น่าเกลียดเหรอ ถึงคนพวกนั้นจะทำไม่ดีกับหนูณภัทร แต่ว่าก็เลี้ยงดูกันมานะรุต และที่รุตจะจัดการทุกเรื่องให้มันจบภายในอาทิตย์หน้า ยายว่ามันเร็วไป ผมรู้ครับว่ามันกระทันหันเกินไป แต่ว่าผมต้องกลับไปอังกฤษเพื่อดูแลงาน ซึ่งน่าจะนานพอตัว ผมต้องการให้ณภัทรไปด้วย ผมเลยต้องเร่งให้เรื่องนี้ดำเนินไปอย่างรวดเร็วเท่าที่จะทำได้ ส่วนเรื่องญาติ แล้วแต่แม่จ๋าจะเห็นสมควรก็ได้ครับ คุณหญิงถอนหายใจเมื่อได้ยินแบบนั้น แต่เอาเถอะ ในเมื่อหลานต้องการแบบนี้ท่านก็จะทำให้ คุณอัญญาณีและสามีมองหน้ากันด้วยความตกใจเมื่อฟังสิ่งที่ลูกชายพูดจบ อันนี้รู้จะแต่งงาน และจะแต่งภายในอาทิตย์หน้าซะด้วย ลูกชายคุณเกิดบ้าอะไรขึ้นมาถึงได้รีบร้อนแบบนี้ นางอัญญาณีบ่น ในขณะที่ผู้เป็นสามีทำเพียงแค่อมยิ้มกับคำถามของภรรยา เรื่องนี้มันก็เดาไม่ยากนะคุณ เจ้ารุจมันคงไปเจอผู้หญิงที่ถูกใจแบบถูกใจที่สุด มันเลยคิดว่าต้องแต่งงานก็เท่านั้น ถึงแม้จะตกใจ แต่คนเป็นพ่อก็พอจะเดาได้ว่าลูกชายคงจะชอบผู้หญิงคนนั้นมากถึงมากที่สุดแน่ คุณไม่คิดว่ามันเร็วไปหน่อยเหรอคะ ลูกเราอยู่เมืองไทยยังไม่ถึง3 เดือน เกิดอยากจะแต่งงานซะแล้ว เราเองก็คบกันไม่นานนี่ที่รัก คุณกับผมเจอกันแค่3 อาทิตย์เองมั้ง แต่กว่าเราจะแต่งงานกันใช้เวลานานพอสมควรเลยนะคะ คนเป็นภรรยาแย้ง นั่นเป็นเพราะเราไม่สามารถจัดสรรเวลาให้เป็นไปตามที่ใจเราต้องการได้ คุณคิดว่าว่าที่ลูกสะใภ้ของเราจะเป็นอย่างไรบ้าง คนเป็นแม่เริ่มกังวล ผมว่าผู้หญิงคนนั้นคงต้องมีอะไรดีบางอย่าง ไม่อย่างนั้นลูกชายจอมกะล่อนของคุณคงไม่ตัดสินใจแบบนี้หรอก ที่ผ่านมาคุณก็เห็นมันเปลี่ยนผู้หญิงไปเรื่อยไม่จริงจังกับใคร ยิ่งพอเป็นเห็นผู้หญิงทำท่าจะจับมันจริงๆ มันก็ชิ่งเลย แต่กลับคนนี้มันกลับเป็นฝ่ายอยากแต่งงานด้วยนะ จะว่าไปผมก็ชักอยากจะเห็นหน้าว่าที่ลูกสะใภ้เสียแล้ว อยากรู้ว่าเธอมีอะไรดี ถึงทำให้ไอ้ตัวแสบนั่นยอมจำนนได้ คุณอยากให้ลูกแต่งงานสินะ หรือคุณไม่อยากที่รัก อยากสิคะ แต่อยากให้ทุกอย่างมันเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่า แต่เอาเถอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฉันว่าเราคงต้องไปหารุธพรุ่งนี้แล้วล่ะ น้ำเสียงและท่าทางของอัญญาณีสงบ แต่แววตาซ่อนความตื่นเต้นไม่มิดเลยทีเดียว สายตาทุกคู่มองมายังณภัทรที่เดินเข้ามาพร้อมกับว่าที่เจ้าบ่าว วันนี้อนิรุทธพาเธอมาพบกับครอบครัวของเขา หญิงสาวเกรงเล็กน้อยในตอนแรก แล้วก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้นเมื่อทุกคนให้เกียรติและดีกับเธอมาก ณภัทรสามารถสร้างความประทับใจให้กับทุกคนได้ไม่ยาก ความอ่อนน้อมถ่อมตนและมารยาทที่ดีงาม รวมถึงท่าทางที่สุภาพทำให้เธอชนะใจว่าที่พ่อแม่สามีได้ง่ายๆ ส่วนคุณหญิงอนุชนาถนั้นไม่น่าหนักใจเพราะท่านเองก็เอ็นดูเธออยู่แล้ว แม่ว่าลูกพาหนูฟ้าไปจดทะเบียนสมรสกันก่อนจะดีกว่า ส่วนเรื่องเอกสารขอวีซ่าไม่ต้องห่วงนะ แม่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา คุณอัญญานีเอ่ย จริงอย่างที่แม่ว่านะ เพราะมันจะทำให้เรื่องง่ายขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย พรุ่งนี้ถ้าว่างพ่อว่าไปที่อำเภอแล้วจดทะเบียนสมรสกันก่อนเลย ณภัทรนิ่งไปเมื่อได้ยินอย่างนั้น ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะรวดเร็วซะจนตั้งตัวไม่ทัน ส่วนอนิรุทธเอาแต่นั่งอมยิ้มพอใจเมื่อเห็นว่าครอบครัวของตนเปิดใจรับว่าที่ภรรยาของเขาเต็มที่ อนิรุทธเดินมาส่งว่าที่ภรรยาถึงในบ้านด้วยท่าทางที่ดูมีความสุข ในขณะที่ณภัทรได้แต่นิ่ง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเร็วมากซะจนตั้งตัวไม่ทัน คิดไม่ถึงว่าพ่อแม่ของเขาจะยอมรับและเร่งรัดเรื่องการแต่งงานให้เร็วขึ้นด้วย พรุ่งนี้เตรียมเอกสารให้พร้อมนะ ผมจะมารับแต่เช้า เขาบอก พร้อมทั้งนั่งลงบนโซฟาด้วยท่าทางสบายใจ ค่ะ คุณดูไม่ตื่นเต้นเลย ฉันตั้งตัวไม่ทัน ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำหรือคิดอะไรบ้าง ก่อนหน้านี้คุณมีเวลาเตรียมใจตั้งหลายวัน ถึงจะเป็นอย่างนั้น ฉันก็อดที่จะคิดมากไม่ได้อยู่ดี ทุกอย่างมันเร็วมาก ฉันกับคุณเพิ่งจะตกลงกัน และพรุ่งนี้เราก็กำลังจะจดทะเบียนสมรสกัน คือฉันงงไปหมดแล้ว หญิงสาวทรุดตัวลงนั่งที่โซฟาตัวเดียวกับเขา แต่ทิ้งระยะห่างมากพอสมควรเลยทีเดียว อนิรุทธขยับเข้ามาหา พร้อมทั้งเอื้อมมือมาจับมือของเธอไว้ และบีบมันเบาๆราวกับว่าจะให้กำลังใจ ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องคิดอะไรมากด้วย คุณกับผมได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่เราคิดกันไว้แล้ว ดังนั้นปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น ทำใจให้สบาย อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด แต่ผมรู้ว่าคงต้องปรับตัวอีกมาก และชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปหลังจากพรุ่งนี้ ทุกอย่างมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เชื่อผมสิ คุณคิดอย่างนั้นเหรอ ณภัทรอดที่จะกังวลไม่ได้ แล้วทำไมต้องคิดอย่างอื่น ตอนนี้คุณคิดไปเลยว่าผู้หญิงหลายคนอิจฉาคุณแน่ เพราะคุณเป็นคนโชคดีมาก ที่ได้แต่งงานกับผู้ชายที่หล่อที่สุด รวยที่สุด แถมยังร้อนแรงที่สุดแห่งปีอย่างผม เขาหาเรื่องมาให้เธอผ่อนคลายจนได้ ซึ่งณภัทรก็ยิ้มออกมาได้เหมือนกัน มันจะทำให้ฉันคิดหนักมากขึ้น ฉันคงต้องปวดหัวกับบรรดาผู้หญิงของคุณแน่นอน อย่างน้อยคงมีหลายคนที่ไม่ยอมรับการแต่งงานนี้ คุณก็แค่จัดการคนที่จะมาแย่งผมไปจากคุณก็เท่านั้น อนิรุทธยิ้มอย่างภูมิใจ ฉันไม่รู้ว่าจะว่าคุณอย่างไรดี หญิงสาวส่ายหน้าให้กับความหลงตัวเองของเขา ก็ไม่ต้องว่าอะไรเลย เพราะต่อให้คุณว่าหรือด่าผมมากแค่ไหน พรุ่งนี้คุณก็จะได้ผมเป็นสามีอยู่ดี อนิรุทธใช้โอกาสนี้หอมแก้มเธอแรงๆไปหนึ่งที คุณณภัทรตกใจที่ถูกจู่โจม ผมอยากทำมากกว่าหอมแก้มนะ ผมยังคิดถึงความหอมหวานของริมฝีปากคุณอยู่เลย แต่จะพยายามไม่ทำอะไรจนกว่าการแต่งงานของเราจะจบลง พรุ่งนี้แต่งตัวสวยๆล่ะ ไปจดทะเบียนกัน เขายิ้ม และลุกขึ้นยืน จากนั้นก็เดินออกไปช้าๆ ณภัทรไม่ได้หันไปมองแต่อย่างใด อนิรุทธหันกลับมามองเธออีกครั้ง เมื่อเห็นเธอนั่งหันหลังให้ ชายหนุ่มอมยิ้ม และย่องเข้ามาหาช้าๆ จากนั้นก็ใช้ความเร็วหอมแก้มอีกข้างเอาเสียดื้อๆ ณภัทรเบิกตากว้างตกใจ เธอหันมามองคนฉวยโอกาสหวังจะต่อว่าให้หายแค้น แต่ไม่ทันแล้ว เพราะคนตัวใหญ่วิ่งออกมาจากตรงนั้นหลังจากที่ยั่วโมโหเสร็จ คนบ้า หญิงสาวลูบแก้มนวลของตัวเองช้าๆ ริมฝีปากบางลอบยิ้มออกมาเล็กน้อยสำหรับนางโจรปล้นรัก ตอนที่ 20 และ 21 ก็จบลงไปแล้วนะคะ ตอนหน้ามาลุ้นกันค่ะว่างานแต่งงานจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นไหม หรือว่าจะหวานแหววกันแค่ไหน ต้องติดตามในตอนต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้มีความสุขกับการฟังนิยายเสียงค่ะ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย